ถึงใครจะว่าเป็นคนอ้อล้อก็
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะ โค้ชเปียผู้มั่งคั่งนะจ๊ะ มาแล้ว ไปลูก <laughs> สวัสดีทุกท่านเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอ่ย เห็นชัดไหมคะ
ถึงใครจะว่าสตอเบอแล
ก็ไม่ได้แค่ทำไมต้องแค่ใครด้วย
ไก่งามของคน
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ต้องแต่งให้
<laughs> ภาพชัดสัญญาณชัดไหมคะ
อยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเอง
ไลฟ์ถูกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตื่นเต้นนะคะ
ว่าเป็นคนอ้อล้อก็ไม่ได้หนักใจเนาะ
ถึงอรอก็เก่ง
ต้องดัด
สวัสดีค่ะโค้ชเพชรจ้านะคะ ผู้มั่งคั่งเหลือเฟือค่ะ สวัสดีค่ะ เขมรัตน์นะคะ สวัสดี ทุกทุกท่านนะคะ มา
อยากรวยแบบเรามาขายของ
อยากมีชีวิตขาขึ้นตลอดกาลโดยที่ใช้น้ำหอมนะคะ ต้องมาฟังไลฟ์นี้ค่ะ
ไลค์เขาขาย
ภาพชัดสัญญาณชัดไหมคะ
กดไลค์กันหน่อยนะ F สอง F สี่สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชร์
แชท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 
รีบแชทรีบแชทเพราะนี้มีโปรเติม
เบิกบานกันแต่เช้านะคะ เพื่อต้อนรับสิ่งดีๆในวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เปิดมาสวัสดีค่ะโกพี่โกโก้นะคะ สวัสดีโค้ชทุกๆโค้ชเลยนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ
วันนี้มีของมาแถมดูการหอมแก้ม
เป็นของชำรวย ถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆ ก็ไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์ ชัดไหมเอ่ย ชัดไหมเอ่ย ใช้กล้องมือถือนะคะ ชัดไหม ชัดไหม <laughs> นะไม่ต้องตามจังหวะนะคะ ขอแค่จิตใจเราเบิกบานก็พอแล้วนะจ๊ะ โอเค เห็นชัดเนาะ โอเค โอ้โห มันมากนะคะ เวลาเราตื่นเช้าๆมานะคะ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้พวกเราเจอความโชคดีหรือวันนั้นทั้งวันจะเป็นวันที่ดีของเรานะคะ เราจะต้องตื่นมาเพื่อเบิกบานก่อนเลยค่ะนะคะ
กดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์
สวัสดีทุกท่านนะ ภาษาเสียงชัดความสวยชัดค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่เขมรัตน์นะคะ โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ โค้ชเปียผู้มั่งคั่งนะคะ เป็นคนมงนะคะ วันนี้นะคะ
เข้ามาสิ
อ่ะนะคะ ก็ มาแบ่งปันให้พวกเราทุกคนเนาะ
เข้ามาแชร์
แชร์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 
แชทรีบแชทเพราะ
เพลงไม่จบสักทีนะคะ เราต้องเต้นกันก่อนนะคะทุกคนค่ะ เบิกบานนะคะ ใครพร้อมแล้ว กดหน้าเบิกบานมาให้โค้ชเปียด้วยนะจ๊ะ เบิกบาน เบิกบานจ้ะ
อยากรวยแบบเรามาขายของออนไลน์
แม่ แม่จม
เปิดเฟซบุ๊กไลค์ก็ขายกัน
มงเหรอ
ที กดไลค์กันหน่อย
ลูกอยู่ด้วยนะคะรถไม่มาสักทีนะคะ สวัสดีครูอันอันนะคะสวัสดี สวัสดีทุกท่านนะคะอยู่ไกลมากมองเห็นไม่ชัดเลยนะคะใครที่เข้ามาก็แชร์ให้โค้ชเปียผู้มั่งคั่งด้วยจ้ะนะคะมา
มีของ
เบิกบานก่อนนะคะวันนี้ทั้งวันจะเป็นวันที่ดีที่สุดของเรานะคะดึงดูดสิ่งดีๆด้วยการยิ้มนะจ๊ะด้วยการทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุขให้ตัวเองเบิกบานนะคะโอเคนะจ๊ะมากันเยอะแล้วนะคะเราก็เริ่มเลยนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะทุกคนค่ะนะคะตื่นเช้ากันมากๆเลยนะคะอ่ะนะคะตื่นอยากมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกๆวันต้องตื่นเช้าๆมาดูอ่ามาสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองในในทุกๆเช้าของวันเนาะค่ะวันนี้นะคะหัวข้อของโค้ชเปียนะคะก็คือนะคะการนะคะการใช้น้ำหอมพลังงานหินอย่างไรนะคะให้ชีวิตของเราเนี่ยมีแต่ขาขึ้นตลอดกาลเลยนะคะโค้ชต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยนะคะว่าตัวเองนะคะเป็นคนหนึ่งที่ได้ได้มีโอกาสได้ใช้น้ำหอมมาตลอดตลอดมาเลยนะคะคือแบบตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมาเลยนะคะก็ก็เพิ่งจะเข้าเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในระบบ TSW ก็เพิ่งจะปีนี้เองเนาะประมาณเดือนเจ็ดนะคะอ่ะเพิ่งจะเข้ามาอยู่ในระบบในปีนี้นะคะแต่สำหรับสินค้าแล้วเนี่ยใช้ตลอดมานะคะไม่ว่าจะเป็นไดโวนะคะแล้วก็น้ำหอมพลังงานหินนะคะเป็นน้ำหอมที่เปลี่ยนชีวิตของโค้ชเลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะมาแบ่งปันในหัวข้อนี้เนาะเพราะว่าเป็นน้ำหอมที่ทำให้เราเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะไม่ได้ไม่ได้ทักอาจจะอาจจะไม่ได้ทักทุกคนนะคะแต่ว่าก็รักทุกคนนะคะก็เลยเอาเทคนิคดีๆแบบนี้ค่ะมาแบ่งปันให้กับพวกเราทุกคนเนาะอ่ะนะคะ สำหรับนะคะน้ำหอมเนี่ยชื่อแต่ละชื่อแต่ละสีอะค่ะบ่งบอกหมดแล้วเนาะว่าคือสีนี้คืออะไรสีนี้คืออะไรนะคะวันนี้โค้ชก็จะแนะนำอีกรอบหนึ่งให้กับทุกคนเลยนะคะเพราะว่านะคะบางคนนะคะเอ่ออ่ะเดี๋ยวค่อยเริ่มนะแต่ว่าตอนนี้ขอขอแนะนำก่อนนะ <laughs> สวัสดีครับโค้ชเปียสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะอ่ะนะคะอันนี้นะคะเป็นกลิ่นสีเขียวนะคะสีเขียวโชคดีโชคฟลุกนะคะอืมโชคดีโชคฟลุกนะคะสดใสในยามเช้านะคะ <laughs> สดใสยามเช้าเช่นกันนะคะทุกคนอ่ะนะสี สีเขียวเนี่ยค่ะเป็นสีโชคดีโชคฟลุกเนาะอืมนะคะและสีแรง เมตตามหานิยมนะคะแล้วก็สี เหลืองเรียกเงินเรียกทองนะคะอ่ะสี ฟ้านะคะเรียกออเดอร์เรียกงานนะคะแล้วก็สีม่วงค่ะ ความสุขนะคะเราต้องมีความสุขก่อนนะคะเราถึงจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเองได้เนาะแล้วก็สีต่อไปก็คือสีดำนะคะรวยมหารวยค่ะคุณรู้ไหมคะว่าทั้งหมดหกกลิ่นเนี่ยค่ะนะคะตอนนั้นไม่มีเงินนะคะแต่สนใจที่จะใช้มากเพราะว่าเราไม่เคยรู้ค่ะว่าน้ำหอมพลังงานหินเนี่ย ไหนหลบอ่ะน้ำหอมพลังงานหินนะคะอ่าจะมีเอ่อคือน้ำหอมอะค่ะนอกจากจะให้ความหอมแล้วเนี่ยยังจะให้ความเฮงความปังให้เราอีกอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนหนึ่งที่ที่ รู้ว่าน้ำหอมเนี่ยจะช่วยเราหอมเนาะแต่ไม่รู้ค่ะว่าอ่าเนื้อชงก็หมายย่างหมายเล่าย่างนะโอเคเนื้อชงอ๋อชงเราก็เรากงกุมอนอนะโอเคอ่านุ่นนอยมอนอยอนอ่ามอว่าให้ชับเราว่านอมมงชับเราว่าตลอดเนี้ยขอไปตุเพจอย่างน้อยนะหยอกอ่ะนะคะและตัวเองค่ะก็เลยเลือกที่จะเอากลิ่นนี้เพราะว่าเป็นกลิ่นที่ชื่อนะคะสุดยอดมากๆรวยมหารวยนะคะใครไม่ต้องการความรวยบ้างคะโค้ชเปียค่ะเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีเงินค่ะแต่เราอยากให้ตัวเองมีชีวิตที่รวยมหารวยค่ะก็เลยเลือกใช้กลิ่นนี้ค่ะเลือกใช้กลิ่นสีดำก่อนนะคะคือเราใช้ตลอดตลอดมาเลยตลอดระยะระยะเวลาที่รู้จักน้ำหอมมาสามปีเนาะใช้ใช้มาตลอดแต่ว่าใช้กับธุรกิจออนไลน์ของเรานะคะโค้ชเป็นคนหนึ่งที่ขายเครื่องประดับของชนเผ่าม้งนะคะและ ก็ได้มีโอกาสได้ใช้พอน้ำหอมนะคะคือเราเราเรามีความเชื่อในเรื่องของหินมงคลอยู่แล้วนะคะเรานะคะโค้ชเปียเนี่ยบูชาหินมงคลนะคะเป็นกำไลเนาะอ่ะเพราะว่ามีพี่คนหนึ่งที่แนะนำมาว่าให้เราใช้ให้ใช้แล้วก็จะเฮงจะปังนะขายของดีนะคะทะลุเป้าอย่างแน่นอนแบบนี้ค่ะก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยได้ ได้เอ่อ บูชาหินมาเส้นหนึ่งนะคะปรากฏว่าเฮงแล้วก็ปังมากนะคะพอหลังจากนั้นน่ะได้รู้จักกับน้ำหอมพลังงานหินมงคลนะคะก็มีหินมงคลอยู่ข้างในด้วยเราก็เลยศรัทธาเข้าไปใหญ่ค่ะว่าเอ้ยเราจะต้องเฮงแล้วก็ปังมากกว่าเดิมแน่นอนพอน้ำหอมมาถึงค่ะคุณค่ะขายดีมากนะคะเพราะเราเลือกอาชีพที่เป็นแม่ค้าออนไลน์มาตลอดอยู่แล้วนะคะและปรากฏว่าขายดีขายปังมากไม่มีไม่มีอะไรที่มันเหลือเลยนะคะขายหมดขายปังขายเกลี้ยงมากเลยนะคะทำให้รู้สึกว่าโคตรของโคตรเฮงโคตรของโคตรปังเลยนะคะกับกลิ่นกลิ่นนี้เนาะอ่านะคะใครที่แบบไม่งบน้อยหรืออะไรแบบนี้อธิษฐานจิตได้แล้วค่อยมาซื้อนะคะไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเป็นสินค้าความเชื่อนะคะอ่านะคะไม่ได้มาชวนชวนให้งมงายหรืออะไรแบบนี้นะคะทุกคนนะคะเพราะว่าเป็นความเชื่อพลังความเชื่อส่วนตัวของโค้ชแล้วก็ของคนที่คิดดีคิดบวกนะคะก่อนที่เราจะใช้นะคะเราจะต้องเชื่อแล้วก็ศรัทธาในสินค้าของเรานะคะและก็ในในในผลิตภัณฑ์ที่เราเรามาช่วยเราในเรื่องของการค้าขายในเรื่องของความรวยความเฮงความปังนะคะถ้าไม่เชื่อไม่ศรัทธาใช้ยังไงก็ไม่เห็นผลค่ะนะคะใช้ยังไงก็ไม่เห็นผลอย่างแน่นอนนะคะเพราะคุณไม่ได้ศรัทธานะคะเขาไม่ได้ช่วยอะไรคุณหรอกค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นนี้เป็นกลิ่นแรกที่มาถึงโค้ชปุ๊บแล้วประทับใจมากนะคะประทับใจมากๆและได้มีโอกาสขายให้กับญาติพี่น้องทางฝั่งสหรัฐอเมริกาด้วยเนาะเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ฝั่งนั้นเยอะนะคะอ่ะก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีความเฮงความปังนะคะเทคนิคการใช้ของโค้ชนะคะบางคนนะคะบางคนเนี่ยใช้ บางคนเนี่ยใช้แค่ คือแค่ทาค่ะคือคืออย่างนี้เนาะก็คือแบบอย่างครูจิตาก็เวลาครูจิตามาเอ่อมา มาสอนเทคนิคการใช้ครูครูก็จะบอกว่าฉันเปิดรับการเงินจากทุกที่ทุกทางใช่ไหมอ่าฉันเปิดรับการเงินจากทุกที่ทุกทางให้หลั่งไหลเข้ามาเทมาหาฉันแบบนี้ค่ะนะคะก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่โค้ชก็จะพูดตลอดเวลาเลยแต่สำหรับครูเนี่ยเวลาเห็นครูเขาใช้เนี่ยเขาก็จะจับทั้งหมดหก หกสีเนาะแล้วก็ศาสตร์เนาะแบบนี้เป็นวิธีหนึ่งที่ถูกต้องมากแล้วก็สุดยอดมากๆเลยแต่สำหรับตัวโค้ชเองนะคะจะพยายามใช้หนึ่งขวดหนึ่งขวดก่อนนะคะเพราะว่าเพราะว่าเอ่อ เพราะว่าเราเราเราจะมีการจินตนาการด้วยนะคะอย่างเช่นอ่าอย่างเช่นกลิ่นความสุขนี้เนาะอ่าเริ่มต้นที่กลิ่นความสุขก่อนนะคะอ่าเริ่มต้นที่กลิ่นความสุขก่อนนะคะเวลาโค้ชใช้นะคะโค้ชก็จะบอกกับน้ำหอมค่ะว่า น้ำหอมกลิ่นความสุขของฉันนะลูกรักของแม่นะแม่เปิดรับความสุขจากทุกที่ทุกทางให้เข้ามาหาแม่ เอ่อรัวๆนะคะและในหัวเราค่ะในหัวเราเนี่ยจะต้องจินตนาการด้วยนะคะทุกคนค่ะนี่คือเทคนิคนะคะบางคนนะคะทาอย่างเดียวนะคะไม่มีการจินตนาการนะคะแต่สำหรับตัวโค้ชนะคะใช้ทีละกลิ่นค่ะคือหมายถึงว่าทาทีละกลิ่นนะคะแล้วก็จินตนาการว่าความสุขของฉันคืออะไรนะคะอย่างเช่นความสุขของฉันคือการที่ฉันจะมีเงินให้พ่อแม่สักก้อนหนึ่งแบบเนี้ยแล้วเราจินตนาการว่าพ่อแม่เราจะยิ้มขนาดไหนนี่แหละคือความสุขของฉันหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันคือความสุขของคุณค่ะคุณต้องบอกว่าฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขและในหัวของคุณนะคะจะต้องจินตนาการว่าความสุขมันเป็นแบบไหนนะคะคือเราต้องต้องนึกถึงสิ่งที่มีความสุขให้กับเราอะค่ะนะคะ แบบเนี้ยนะคะบางคนใช้ทาอย่างเดียวฉันเปิดรับความสุขทุกที่ทุกทางนะคะแต่ในเรื่องของความสุขบนหัวไม่มีนะคะก็เลยทำให้ไม่ไม่อาจจะ บางครั้งเราก็คิดลบเนาะบางครั้งบางคนคือบวกขายไม่ได้ก็เลยคิดลบก็เลยทำให้น้ำหอมไม่เกิดประสิทธิภาพนะคะแต่โค้ชเปียนะคะจินตนาการในหัวเรียบร้อยเลยนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของความสุขเนาะอ่ะนะเราก็ต่อไปนะคะพอใช้ความสุขเสร็จจินตนาการในหัวเราเสร็จแล้วก็แบบเหมือนกับเราแล้วก็ฟินกับความสุขที่เรากำลังจะได้รับอะค่ะแล้วก็ขอบคุณน้ำหอมค่ะขอบคุณน้ำหอมนะคะที่ ดึงดูดความสุขมาให้ฉันนะกลิ่นความสุขดีนะฉันรักเธอที่สุดเลยฉันปรารถนาความสุขที่มั่งคั่งเหลือเฟือนะคะอันนี้ก็จะเป็น ในการใช้เนาะแล้วก็ต่อไปพอเราใช้ความสุขเสร็จปุ๊บเราก็ใช้สีไหนก่อนก็ได้ค่ะอาจจะความรักก็ได้เนาะความรักความเมตตามหานิยมนะคะใช้พร้อมกับพูดแล้วก็พร้อมกับจินตนาการไปด้วยนะคะบางคนนะคะทาอย่างเดียวนะคะทาความความรักตรงเข้านะคนเมตตามหานิยมเข้ามาเข้ามาแบบนี้แต่ไม่มีจินตนาการไปด้วยแต่สำหรับตัวโค้ชค่ะใช้พร้อมกับพูดว่าฉันเปิดรับความเมตตามหานิยมจากทุกทิศทุกทางนะใครที่เจอฉันโคตรรักฉันโคตรหลงฉันเลยใครที่เจอฉันนะโคตรรักฉันนะสามีฉันนะรักฉันหนักมากลูกๆของฉันเชื่อฟังฉันมากมากเลยนะคะหัวหน้างานของฉันนะรักฉันที่สุดในโลกเลยนะคะแล้วก็ในหัวของเราจะต้องเห็นภาพ ความรักเหล่านั้นด้วยนะคะในหัวของเราจะต้องคือเราหลับตาแบบนี้คือเรากำลังจินตนาการอยู่ในหัวเราด้วยนะคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนค่ะอันนี้เป็นเทคนิคที่โค้ชใช้เองนะคะไม่มีใครสอนเทคนิคนี้นะคะแต่ว่า แต่ว่าคือคือเราเป็นคนที่จินตนาการเก่งอยู่แล้วนะคะก็เลยก็เลยอ่าอะไรก็ได้ที่มันเป็นเกี่ยวกับน้ำหอมแต่ละอย่างนะคะนะคะแล้วก็นึกถึงภาพมันเลยนะคะมันก็จะได้ดึงดูดมาเนาะโอเคนะคะแล้วก็ ต่อไปนะคะความโชคดีโชคฟลุกนะคะความโชคดีโชคฟลุกนะคะ นี่เลยนะคะความโชคดีมีใครบ้างที่ไม่อยากโชคดีนะคะโค้ชเปียนะคะก็จะบอกว่าฉันเปิดรับความโชคดีจากทุกทิศทุกทางทุกก้าวของฉันที่เดินไปคือก้าวแห่งความโชคดีเสมอนะฉันเป็นคนที่โชคดีมากไม่ว่าฉันจะทำอะไรสิ่งเหล่านั้นก็เป็นเงินเป็นทองอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็นึกถึงเรื่องราวดีๆที่เราอยากจะให้เข้ามาหาเรานะคะต้องจินตนาการพูดและทาน้ำหอมไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะตรงจุดนี้นะคะ ตรงจุดนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอ่ะและก็ต่อไปนะคะกลิ่นเรียกเงินเรียกทองนะคะเรียกเงินเรียกทองอ่ะกลิ่นสองกลิ่นนี้เนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับชีวิตของโค้ชเปียเลยนะคะกับชีวิตของทุกคนด้วยเพราะว่าเกี่ยวกับการเงินการทองนะวันนี้ถ้าเราไม่มีเงินสักบาทเราไม่สามารถที่จะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวข้างทางกินได้หรือว่าไปซื้อของอะไรสักอย่างได้เพราะฉะนั้นเงินเงินเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราด้วยนะคะอ่ะ เวลาเราใช้ค่ะนะคะโค้ชเปียก็จะพูดเหมือนคุณสิตาเลยบอกว่า ฉันเปิดรับการเงินจากทุกที่ทุกทางการเงินที่มั่งคั่งเหลือเฟือจงหลั่งไหลเข้ามาหาฉันนะและเราก็มองเห็นภาพค่ะจินตนาการว่าวันนี้เงินจะเข้าในบัญชีของเรากี่ยอดนะคะสำหรับหลายคนอาจจะใช้ในเรื่องของเอ่อ บัญชีเนาะเลขที่บัญชีธนาคารหรือว่าแอปพลิเคชันนะคะและ ก็ มองเห็นภาพค่ะสำหรับตัวโค้ชนะคะจะใช้แอป PayPal เนาะที่ ที่ ที่เราจะเห็นยอดเงินเลยนะคะวันนี้เข้ากี่ยอดกี่ยอดกี่ยอดนะคะแล้วก็เราก็จินตนาการเรื่องของการเงินที่เข้ามาหาเรารัวๆนะคะโอเคไหมคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครจะใช้แบบไหนก็ได้แต่ต้องมีจินตนาการในหัวอันนี้ค่ะกลิ่นรวยมหารวยค่ะเวลาใช้นะคะก็มองเห็นยอดเงินนะคะเงินที่เป็นก้อนใหญ่ๆนะคะเงินที่เป็นเอ่อ เป็นหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันเป็นความรวยมหารวยของเราเอาจากสักพันล้านในบัญชีของเราหรือว่าร้อยล้านที่เป็นเงินเงินก้อนนะคะที่เป็นปึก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 เป็นร้อยล้านอย่างเงี้ยค่ะและเราก็พูดค่ะว่าฉันรวยมหารวยแล้วก็ขอบคุณน้ำหอมค่ะขอบคุณน้ำหอมพลังงานหินมงคลนะคะอ่ะจินตนาการเห็นภาพใช่อันนี้ก็เหมือนกันเรียกออเดอร์เรียกเงินคุณจินตนาการ สะดุดเหรอคะ นะคะอันนี้ก็เป็นเรียกเรียกงานเรียกออเดอร์นะคะก็จะ เทคนิคเดียวกันเลยค่ะเหมือนกันเลยนะคะมีใครบ้างที่ไม่จินตนาการถึงความฝันของตัวเองบ้างคะทุกๆกลิ่นเนี่ยค่ะก็เลยโค้ชก็จะใช้แบบนี้เนาะแล้วก็คือระหว่างที่เราเราพูดหรือว่าเราจินตนาการนะคะอารมณ์แล้วก็ feeling เรารู้สึกว่ามันเป็นไปได้นะคะเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นไปได้สำหรับฉันนะแค่นี้เองง่ายมากสบายๆมากนะคะอันนี้ค่ะก็ก็จะเป็นเป็นเทคนิคนึงเนาะที่ตัวโค้ชใช้แล้วเห็นผลมากๆเลยนะคะอ่ะนะคะกับน้ำหอมพลังงานหินมงคลนะคะทุกคนนะคะอ่ะเราจะต้องมีการพูด บวกกับ feeling ของเราอารมณ์ความรู้สึกของเราบวกกับการจินตนาการภาพตามตามแต่ละกลิ่นนะคะเพราะว่าหก หกกลิ่นเนี่ยค่ะเป็นหกด้านของชีวิตเราแล้วเนาะซึ่งถ้าเรามีอะค่ะมันก็จะเอ่อก็จะทำให้ชีวิตของเราอะค่ะเอ่อสมดุลนะคะหรือว่าสมบูรณ์แบบนะคะโอเคไหมอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนนะคะที่ทาแล้วทาเปล่าๆนะคะและก็ไม่ได้ไม่ได้เอ่อ ไม่ได้อะไรนะไม่ได้โปรแกรมจิตหรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้จินตนาการไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็กำลังคิดลบอยู่แบบเนี้ยก็เลยทำให้เอ่อก็เลยทำให้ขายไม่ดีเอ่อหรือว่าทำให้ไม่บรรลุเป้าสักทีนะคะและเทคนิคนึงนะคะที่เวลามีลูกค้ามาซื้อค่ะเวลาที่มีลูกค้าซื้อน้ำหอมของเราไปนะคะโค้ชนะคะบางคนก็จะอ่าคือเอ่อเราก็ขอบคุณน้ำหอมใช่ไหมขอบคุณน้ำหอมว่าขอบคุณน้ำหอมพลังงานหินมงคลนะที่ไปสร้างค่ายแก่ผู้คนนะไปช่วยเขาเฮงเขาปังเขามีความสุขนะอ่าแล้วก็พูดตามชื่อของน้ำหอมแต่สำหรับโค้ชนะคะเอ่ยชื่อลูกค้าคนที่ซื้อเลยค่ะนะคะจะเอ่ยชื่อลูกค้าคนที่ซื้อเลยนะคะว่า น้ำหอมพลังงานหินมงคลของแม่นะวันนี้นะคะพ่อแม่ที่แท้จริงของหนูชื่อนะคะอย่างเป็นคนม้งก็อย่างถ้าถ้าสมมติว่าเป็นไหมเล่าอย่างนี้ใช่ไหมคนก็จะบอกว่าพ่อแม่ที่แท้จริงของหนูชื่อไหมเล่านะลูกนะไปสร้างคุณค่าแก่ผู้คนนะลูกนะไปทำให้เขามีชีวิตที่เฮงแล้วก็ปังและทำให้ชีวิตของเขามีขาขึ้นตลอดกาลนะลูกนะแล้วก็เราก็เออเราก็แบบเอ่ออะไรนะแบบเนี้ยก็คือเหมือนกับว่าเรารักเขาแบบเนี้ยค่ะนะคะและเราก็ส่งไปให้ลูกค้าค่ะปรากฏว่าลูกค้าใช้แล้วเฮงใช้แล้วปังค่ะนะคะต้องมีการเอ่ยชื่อของลูกค้าด้วยนะคะต้องมีการเอ่ยชื่อว่าลูกค้าคนไหนที่เอาไปอย่างเงี้ยค่ะนะคะคืออันนี้เนี่ยเป็นเป็นเทคนิคส่วนตัวของตัวโค้ชเองนะถ้าแล้วก็ถ้าเราเอ่ยชื่อลูกค้าอย่างเงี้ยคือทุกอย่างเป็นพลังงานเนาะอ่ะเราพูดแล้วก็เราใส่ไปเลยว่าคนนี้คนนี้นะเป็นลูกพ่อแม่แท้จริงของเรานะเราไปช่วยเขาให้เขาเกิดความเฮงความปังช่วยเขามีชีวิตขาขึ้นต่อการและหลังจากนั้นเราก็ช่วยดึงดูดคนมาซื้อมาซื้ออ่าพ่อแม่ญาติพี่น้องของลูกเนี่ยไปอยู่ด้วยนะลูกนะแบบเนี้ยและพอสินค้าเรานะคะลูกค้าซื้อแค่ขวดเดียวลูกค้า ไปใช้แล้วเกิดประสิทธิผลนะคะเกิดผลกับเขานะคะมีการบอกต่อค่ะมีการบอกต่อและก็มีการซื้อซ้ำเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะเพราะเราได้ใส่ชื่อลูกเราได้ใส่พลังให้กับสินค้าของเราและเราก็ได้บอกกับสินค้าของเราค่ะว่าพ่อแม่ที่แท้จริงของหนูคืออันนี้นะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเขาซื้อกลิ่นเรียกทรัพย์เนาะอ่าไปหนึ่งขวดอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกว่า น้ำหอมพลังงานหินมงคลสุดที่รักของแม่กลิ่นเรียกทรัพย์นะลูกนะวันนี้นะคะลูกค้าคนนี้นะชื่อนี้นี้นี้อ่านะคะเป็นพ่อแม่แท้จริงของหนูนะไปช่วยให้เขานะคะไปเรียกเงินเรียกทองให้เขาให้เงินเข้ารัวๆให้เงินของเขาอ่ะเต็มถังเลยนะลูกนะสุดยอดมากๆไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาให้ชีวิตของเขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะลูกรักของแม่นะคะอันนี้ค่ะก็จะเป็นเทคนิคในการที่ก่อนที่จะส่งสินค้านะคะหรือก่อนที่จะแพ็คของอะค่ะนะคะก็ส่งไปอ่าส่งไปให้ลูกค้าเนาะอ่ะและต้องมีการแบบนี้นะคะทุกทุกทุกคนที่ได้ใช้สินค้าที่โค้ชนะคะเกิดผลทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าดักทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมพลังงานหินมงคลคนที่อาจจะไม่เกิดผลก็จะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้รับสินค้าแล้วก็ไม่ได้ศรัทธาจริงๆก็เลยไม่เกิดผลนะคะแต่สำหรับตัวโค้ชนะคะลูกค้านะคะขนาดพ่อแม่พี่น้องที่เขาอยากได้ค่ะเราแนะนำไปนะคะยังเกิดผลเลยนะคะซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกหวยนะคะหรือนะคะขายของดีขึ้นลูกค้าโอนเงินได้ได้ไวยิ่งขึ้นนะคะ มียอดที่แบบบรรลุเป้าได้ได้ยิ่งขึ้นนะคะทุกๆทุกๆการส่งของค่ะต้องมีการเคลียร์จิตเคลียร์ใจหรือว่าเอ่อเอ่อมีการสั่งจิตสั่งจิตให้กับสินค้าของเราสั่งสินค้าของเราแบบนี้ทุกๆครั้งนะคะจะทำให้คุณขายดียิ่งกว่าเดิมนะคะอ่ะกี่นาทีแล้วคะ <laughs> โอเคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังเอ่อยังมีอีกเทคนิคหนึ่งนะคะ อ่ะที่นะคะ โอเคนะยังยังได้ตอนได้อยู่นะคะอ่ะ และมีอีกเทคนิคหนึ่งค่ะที่ได้จากครูได้จากแม่วิเนาะก็อันนี้เป็นเป็นคาถาเลยนะเป็นคาถาที่จะทำให้เราขายดีนะคะเป็นคาถาที่จะทำให้เราขายดีแต่สำหรับตัวโค้ชแล้วเอามาประยุกต์ใช้กับน้ำหอมด้วยนะคะฟังดีๆนะคะทุกคนเพราะว่าคาถานี้ค่ะลองมาแล้ว work มากเลยนะคะลองมาแล้วสุดยอดมากๆเลยนะคะนั่นก็คือคาถาของคือวันนั้นเห็นแม่วิมาไลฟ์สดนะคะแม่วิมาไลฟ์สดแล้วก็แม่บอกว่าอยากขายดีให้ท่องคาถาอุอะมะอะอุนะคะ อ่าโค้ชเป็นคนม้งค่ะไม่ค่อยรู้กับเกี่ยวกับพวกคาถาพวกนี้หรอกนะคะแต่ว่าได้มาจากแม่วิเนาะแม่วิมาไลฟ์สดแม่บอกว่าให้ท่องท่องอุอะมะอุก่อนที่เราจะตื่นตื่นนอนก่อนที่เรากำลังตอนที่เรากำลังตะลึมตะเลือค่ะนะคะแม่วิบอกว่าให้ท่องแบบนี้นะคะจะมีอยู่ไลฟ์หนึ่งนะเออแล้วก็โค้ชก็จำคำนี้มานะคะอุอะมะอะอุแบบเนี้ยแล้วก็เอามาใช้กับน้ำหอมค่ะนะคะก็คือนะคะให้เรานะคะให้เราเนี่ยอย่างนี้เนาะหยดน้ำให้เราเตรียมเตรียมเอ่อเตรียมน้ำนะคะเตรียมน้ำเอ่อเล็กน้อยอะค่ะในถ้วยหรืออะไรก็ได้นะคะแล้วก็เราก็หยดน้ำหอมนะคะหยดน้ำหอมหนึ่งหยดนะคะกลิ่นละหยดค่ะนะคะกลิ่นละหยดเข้าไปในในน้ำนะคะและเราก็พูดคาถานี้ลงไปในน้ำด้วยนะคะว่าอุอะมะอะอุอุอะมะอะอุอุอะมะอะอุแล้วก็เราก็เป่าค่ะเป่าให้กับน้ำนะคะแล้วก็ไปพรมที่สินค้านะคะไปพรมที่สินค้านะคะอ่ะไปพรมที่สินค้าที่เราจะขายอะค่ะนะคะปรากฏว่าขายดีค่ะปรากฏว่าขายดีที่สุดเลยนะคะคาถานี้ต้องขอบคุณแม่วิภาพรค่ะที่มามาแนะนำให้นะคะที่ที่มาแนะนำคาถานี้ให้แล้วทำให้ให้โค้ชเนี่ยหยอดหยอดทุกๆกลิ่นเลยนะคะหยอดน้ำหอมกลิ่นละหยดกลิ่นละหยดกลิ่นละหยดลงไปในน้ำค่ะแล้วก็เราก็พูดคาถานี้นะคะจากนั้นเราก็ เอาเอาไปพรมที่สินค้าของเราไม่ว่าคุณจะขายอะไรอาจจะขายเสื้อผ้านะคะหรืออาจจะขายเครื่องประดับเหมือนโค้ชนะคะหรือว่าจะขายสินค้า TSW อยู่แล้วนะคะหรือว่าขายอะไรก็ได้ค่ะที่มันเป็นการค้าขายของคุณค่ะคุณสามารถเอาแบบนี้ค่ะไปพรมที่สินค้าของคุณแนะนำให้กับญาติพี่น้องทุกคนของโค้ชนะคะปรากฏว่าขายดีขายปังมากแต่ละคนนะคะมีน้ำหอมไปใช้ทุกคนเลยนะคะทั้งหกกลิ่นเลยนะคะคนที่ขายดีแต่ว่าลูกค้าไม่โอนนะคะเอาไปใช้ลูกค้าก็โอนค่ะคนที่ขาย ขายแล้วเอ่ออะไรนะคือขายไม่ค่อยดีทำให้ลูกค้าก็มาซื้อที่เราเรื่อยๆนะคะอ่ะทำให้ขายดีขึ้นนะคะหรือคนที่เอ่อเพิ่งเริ่มทำและยังไม่เฮงยังไม่ปังอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้ทุกคนเลยนะคะอันนี้ก็เลยเป็นเป็น วิธีในการใช้น้ำหอมนะคะศรัทธาน้ำหอมก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ ศรัทธาแล้วก็จินตนาการต้องเกิดด้วยจินตนาการต้องเกิดด้วยมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช่แล้วนะคะพี่วิภามันคือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเชื่อก็ทำไม่เชื่อก็ไม่ต้องทำนะคะเพราะ ทุกๆเทคนิคแบบนี้ค่ะที่โค้ชได้แนะนำให้กับคือเราเป็นพี่คนหนึ่งค่ะแล้วเราแนะนำให้กับน้องๆของเราเนาะเขาจะฟังเราเนาะแต่ถ้าเราแนะนำให้กับคนอื่นบางคนเขาก็หาว่าเราบ้านะคะและเราก็ เอ่อคือถ้าถ้าเราถ้าเราถ้าเราทำด้วยใจที่แบบว่าปิติสุขแบบนี้ค่ะนะคะผลลัพธ์ของเราเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะในการใช้น้ำหอมเนาะลองเอาไปใช้กับธุรกิจของคุณดูนะคะหรือเอาลองไปใช้ถ้าคุณขาย TSW อยู่คุณอยากดันอะไรอ่ะอย่างเช่นอยากอยากดันน้ำหอมทำแบบนี้ใส่เลยค่ะขอบคุณสินค้าด้วยนะคะขอบคุณสินค้ารักสินค้าเหมือนลูกด้วยนะคะเพราะโค้ชเชื่อค่ะว่าถ้าเราค่ะเอ่อ ค้าขายรวยสุดเนาะขายของอะรวยสุดเนาะเราต้องได้กำไรจากการขายของเราถึงจะ มีเงินใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเน้นในเรื่องของการขายของมากนะคะเพราะตัวเองเป็นคนที่ชอบขายอยู่แล้วนะคะเน้นในเรื่องของการขายของมากเพราะเราต้องต้องการกำไรและกำไรนี่แหละจะทำให้ชีวิตของเรามั่งคั่งเหลือเฟือได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขายไม่ดีก็จงซื้อไปเอ่อก็คือบูชาไปเนาะบูชาไปนะคะต้องรักและศรัทธาด้วยไม่รักไม่ศรัทธาไม่ต้องซื้อนะคะเพราะคุณใช้ยังไงก็ไม่เกิดผลค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะที่ที่อยากมาแบ่งปันทุกคนมากๆเลยบางคนก็ได้น้ำหอมละแต่ว่าไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงนะบางคนก็ใช้แล้วไม่เกิดผลสักทีนะคะหรือว่าบางคนก็กำลังแบบคิดลบอยู่แล้วไปใช้ก็เลยทำให้ไม่ดีอีกแบบนี้ค่ะนะคะก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเทคนิคนี้ให้กับทุกคนเนาะเพราะว่าน้ำหอมเนี่ยไม่ใช่ว่าโค้ชเพิ่งเข้ามาแล้วโค้ชเพิ่งมาใช้นะคะโค้ชใช้ตลอดเวลาเวลามาเลยสามปีนะเพราะว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์มาแล้วสามปีเนาะใช้มาตลอดเลยค่ะเฮงแล้วก็ปังที่สุดเลยนะคะอืมขายของขายเอ่อขายขายสินค้าที่ตัวเองมีอยู่อย่างเงี้ยค่ะนะไม่มีเป้าหมายใดที่ตั้งเราจะไม่ได้นะคะทุกคนค่ะนะคะเพราะเรามีน้ำหอมนะคะศรัทธามากนะคะใครที่บอกว่าเฮ้ยทำไมเธอขายดีจังเลย แนะนำไปเลยค่ะว่าน้ำหอมนะคะเฮ้ยทำไมเธอแบบโหทำไมช่วงนี้ฉันขายไม่ดีเลยทำไมเธอขายดีนะแนะนำไปเลยค่ะน้ำหอมค่ะนะคะอ่ะมันก็อยู่ที่ความเชื่อของของของแต่ละคนด้วยนะคะโอเคนะคะขอบคุณสินค้ารักสินค้าด้วยใช่แล้วนะคะต้องรักสินค้าขอบคุณสินค้าและรู้เสมอค่ะว่าสินค้าของเราจะไป ทำให้เขาเปลี่ยนชีวิตเหมือนกับตัวเรานะคะจะไปช่วยให้ลูกค้าคนนั้นเนี่ยเปลี่ยนชีวิตได้ชีวิตของเขาจะดีขึ้นเหมือนกับเรานะคะอ่ะนี่แหละค่ะเป็นเทคนิคในการใช้น้ำหอมเล็กๆน้อยๆนะคะหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วแต่ว่าหลายคนก็ยังไม่รู้หรือหลายคนทำบ้างไม่ทำบ้างนะคะอยากจะบอกว่าคุณพลาดมากๆเลยนะคะเพราะคุณมีของดีอยู่กับตัวแล้วค่ะคุณมีของดีอยู่กับตัวแล้วค่ะสิ่งที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจเลยนะคะเพราะโค้ชเป็นคนหนึ่งที่เชื่อง่ายค่ะวันนี้นะคะเราเชื่อง่ายไม่ได้แปลว่าโง่นะคะเราเชื่อยากก็ไม่ได้แปลว่าฉลาดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้สึกขอบคุณตัวเองมากค่ะที่เป็นคนที่เชื่อง่ายมากนะคะเป็นคนหนึ่งที่ <laughs> เป็นคนหนึ่งที่แบบเอ่อ เชื่อใครก็คือคือเราเราก็ต้องมีหลักฐานด้วยแหละเนาะเราก็ต้องดูว่าเออเขาประสบความสำเร็จได้จริงไหมเนาะและเราก็เชื่อแล้วก็ทำตามด้วยหัวใจที่ปิติสุขนั่นคือหัวใจที่ดีแบบนี้ค่ะนะคะโอเคนะจ๊ะ อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะโค้ชก็อยากเอ่อนี่แหละค่ะก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะคะที่อยากจะ เอ่อให้กับอยากจะมาแบ่งปันให้กับพวกเราทุกคนเนาะมีใครที่ยังไม่รู้ตรงจุดนี้บ้างคะมีใครที่ยังไม่รู้ตรงจุดนี้บ้างไหม นะคะบอกรักสินค้าใช่แล้วนะคะอย่างกระเป๋าดัดซับแบบนี้ค่ะนะก็เป็นกระเป๋ามงคลมงคลด้วยนะคะน้ำหอมพลังงานหินมงคลนะคะคุณรู้ไหมคะว่า เป็นน้ำหอมที่ เอ่อมันเหมือนกับว่าเป็นสัญลักษณ์กำกับจิตของโค้ชไปแล้วนะคะเป็นสัญลักษณ์กำกับจิตของโค้ชไปแล้วนะคะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นสีฟ้าหรือเราเห็นสีดำนะคะหรือเราเห็นทุกๆสีค่ะเราจะรู้สึกกับตัวเองว่าเอ้ยเรามีความมั่งคั่งในทุกๆหกด้านนะคะคือคือ บางคนนะคะคือมี อ่าอย่าง Infinity เนาะอ่าก็จะเห็นแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเงินทองเข้ามาหาฉันแบบไม่มีวันหมดเลยไม่ไม่มีวันหยุดเลยแบบเนี้ยแต่สำหรับโค้ชนะคือน้ำหอมเนี่ยเป็นเหมือนเป็นเหมือนสัญลักษณ์กำกับจิตของโค้ชไปเลยอันเอ่ออีกอันหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าเมื่อเราเห็นสีดำเราก็รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเรารวยมาหารวยนะเมื่อเราเห็นสีฟ้าเราก็รู้สึกได้ว่าเฮ้ยออเดอร์เข้ารัวๆวันนี้นี่โหต้องมีคนสั่งของจากเราแน่ๆเลยนะคะเรา นะ อ่าเราเห็นสีสีเหลืองเนาะอ่าเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้มีเงินเข้าเป็นสิบสิบยอดเลยอะไรแบบเนี้ยเหมือนเป็นสัญลักษณ์การกับจิตของโค้ชไปแล้วด้วยนะคะสำหรับน้ำหอมพลังงานหินมงคลเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงอย่างน่าอัศจรรย์ใจใช่แล้วค่ะเพราะว่าโค้ชเปียเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้จากน้ำหอมพลังงานหินมงคล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะสุดยอดจริงๆนะจ๊ะโอเคนะคะวันนี้นะคะว่าเด็ดจริงๆแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเป็นวันที่นะคะดีที่สุดนะคะเพราะว่าโค้ชตั้งใจจะเอาเทคนิคนี้มาใช้มาให้แบ่งปันพวกเราทุกคนนะเพื่อจะทำให้พวกเรามียอดขายที่เฮงปังทำให้พวกเราเปลี่ยนแปลงชีวิตไปได้นะคะอ่าหวังว่าคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะจะทำให้พวกเราทุกคนมีชีวิตขาขึ้นตลอดกาลเหมือนที่โค้ชเป็นอยู่นะคะอ่ะวันนี้นะคะเด็ดจริงๆนะคะกับเทคนิคนี้นะคะพรุ่งนี้ค่ะคุณจะได้เจอกับนะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่เป็นตัวเล็กมากๆผู้หญิงคนนี้ค่ะตัวเล็กจริงๆนะคะแต่หัวใจของเธอนะคะใหญ่มากเลยนะคะกับโค้ชนุดดี้นะคะเป็นชาวกัมพูชานะคะ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะจากอดีตพนักงานล้างรถเดือนละ สี่พัน บาทนะคะคุณคะโหวันนี้นะคะมาเป็นผู้นำหลักแสนในระบบ TSW ตั้งสองรอบนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณจะเป็นใครคุณจะ เอ่อเป็นชนชาติใดนะคะคุณสามารถที่จะร่ำรวยได้กับแบรนด์เราค่ะ TSW นะคะเพราะว่า อยู่ที่ใจคุณค่ะว่าคุณจะเอาไหมนะคะขนาด คนดูดี้ยังทำได้เป็นกัมพูชานะอ่ะโค้ชเปียก็เป็นคนม้งนะก็ยังโอ้โหทำได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะพรุ่งนี้กับเจอกับในหัวข้อของของคนดูดี้นะคะขายกระเป๋าอย่างไรให้ได้ใจลูกค้านะคะกับหัวข้อนี้เนาะขายกระเป๋าอย่างไรให้ได้ใจลูกค้านะคะโอ้โหมีแต่เทคนิคการขายล้วนๆเลยนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจอย่างยิ่งค่ะว่าวันนี้ทุกคนจะตื่นตื่นรู้และก็พร้อมที่จะเรียนรู้กับวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ไปแล้วนะคะก็นะคะ โค้ชเปียนะคะก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆนะคะเริ่มต้นวันนี้เริ่มเปลี่ยนเริ่มเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะจะทำให้เราทุกคนนะคะมีชีวิตที่ไฉไลในวันต่อๆไปและในอนาคตของเราอย่างแน่นอนค่ะเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าหรือว่าโอกาสหน้านะคะขอบคุณนะคะเพจอันทรงทรงอันศักดิ์สิทธิ์อันนี้นะคะเพจนี้เนาะที่นะคะเป็นเพจหนึ่งที่ให้โอกาสให้